วันสุดท้ายของสัปดาห์ที่สองครับ วันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม เป็นการฝึกทักษะให้กับเยาวชนนะครับ เป็น เยาวชน ยุวชนนะครับ เก้าถึงสิบสอง ปี ทีมชมรมฟุตบอลเทิดไทยยูไนเต็ดครับ ตั้งอยู่ บ้านยางดอหมู่ที่สี่ตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สถานที่ใช้ในการฝึกซ้อมนะครับให้กับน้องๆเป็น สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านเทิดไทยนะครับ ก็ได้รับความ อนุเคราะห์สถานที่นะครับจากท่าน ผู้อำนวยการธนบดีเมาะราศีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเทิดไทย สำหรับ ประธานชมรม เทิดไทยยูไนเต็ดนะครับเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมจังหวัดร้อยเอ็ด คุณพ่อวาสนาดิษดำนะครับเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย มี ท่านผู้นำชุมชนนะครับร่วมเป็นกรรมการ ผู้นำชุมชนทั้งสิบหมู่บ้านของตำบลเทิดไทยนะครับ เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมีกรรมการหลายท่านครับ มีท่านสจอนุชิตภารเวชนะครับเป็นที่ปรึกษา เป็น หลายท่านครับ ที่ปรึกษามีหลายท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบล วันนี้ก็มาประมาณยี่สิบรายนะครับ ที่สมัครไว้ สี่สิบครับสี่สิบคน ตอนนี้ยังฝึกทักษะอยู่ครับยังไม่ให้ลงทีมนะครับ ฝึก กำลังแขนกำลังฝึกกำลังขาฝึกความคล่องตัวของน้องๆอยู่ วันนี้ได้ รุ่นพี่ครับเทิดไทยยู สุภโชคแก้วบุญเรืองนะครับ นักเตะทีมเทิดไทยยูไนเต็ด วันนี้ครู ครูแทนนะครับสุภสิทธิ์แก้วบุญเรืองซึ่งเป็นพี่ชายของสุภโชคนะครับไม่อยู่นะครับติดภารกิจ ให้น้องชายมาดูแลน้องๆแทนนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นรุ่นพี่ครับ นั่งชมอยู่รุ่นพี่ ไม่ไม่ไม่มาช่วยฝึกซ้อมเลยรุ่นพี่นะ
พี่เฮีย ถ่ายรูปทำไมวะ
เอาอามเอา
อ่าดีมากมามา
นี่เก้าขวบครับปสาม อันนี้ปห้าหรือปหกไอ้ติ๊กเกอร์ปหกครับ อ่าน้องเกอร์อยู่ปหก นี่อาทิปไหนเนี่ยอาทิเนี่ย อาทิปห้าวะปห้าครับ สิบเอ็ดขวบ นี่น้องทิวเนี่ยน้องทิว
มามา
เนี่ยตัวเด่นเลยครับนี่ตัวเด่น
เอาเลยเอาเลย
น่าจะปห้าน้องทิวปห้าครับ
มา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 
นี่โตโน่นี่โตโน่นี่ ไม่กะละนี่นี่ไม่กะละ เออไปตกแต่ปลา นี่ก็ตัวเด่นครับนี่พาคินสนองเดช เยี่ยมครับ นี่ผู้หญิงครับเนี่ย น้องโอเลน วางแม่นๆลูกวางแม่นๆใส่พี่เออ มาลูกมาขยับเลย
ดีมาก
อุ้ยพ่อเขาเอาลูกบอลเราไปเตะ
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรหลบไปลูกหลบไป
ไม่จะ
สไลด์ไปลูกสไลด์ไปไม่ให้ข้ามไม่ให้ข้าม marker นะสไลด์
ดีมาก
แตะหนึ่งจังหวะลูก น้องมีนแตะหนึ่งจังหวะ แตะเออแล้วส่งดีมากไปออกไปเลย บางๆหลบไปลูก ลูกบอลจากกระดอนมาใส่
เอาลูกเอา เห็นยังว่า
นี่ออโต้
น้ำหนัก
น้ำหนักคนน้ำหนักบอลไม่ใช่น้ำหนักคนออโต้อ้าว อ่านะโม
อ่า
นะโมจับ marker พลิกขึ้น ดีมากลูกไปไป ดีมาก แม่นแม่นลูกวางแม่นแม่น เย้ ไปไป
จับบอล ดีมากไม่เป็นไร จับบอล ดีมาก
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองขยับมาเลยขยับมาเลย
อ่า จับ ดีมาก อ่าจับ ดีมาก จับ ดี ตัวเจียด
หอดไกลไปนี่ ถึงไหนแล้วเด็กอ่ะ
เออ
หืม ไหน
มามามาเดินมาเลย จับก่อน จับก่อน
โป๊บขยับด้วยสิลูกอย่ายืนนิ่งขยับด้วยเอออย่ายืนนิ่ง
ด้วย ดีมากมา
หืม อะไร
ดีมาก จับก่อน ดี จับ ตรงดีมาก มา จับ ตรง โอ้โห
หืม ถามไปทีมนะ ถามไปทีม
เป็นทีมนะครับ
ถามไปทีมเมือง
ทำเป็นทีม
ครับ อยากเล่นบ่